วันนี้เนี่ยทั้งครูทั้งครูหนุ่มๆนะเพิ่งแต่งงาน แต่งงานแล้วมีความสุขไหม อืม ครับนี่ไม่จริงใจเลย <laughs> อันนี้ทีนนะคะเอ่อสกลหา <coughs> เอ่อพี่ปวชสามละ ที่เอามาให้ดูนี่ด้านหลังนี่จะมีต้นงิ้ว แล้วก็ละครเรื่อง หนามดอกงิ้วดังมาก ทีนี้แม่ก็จะเล่าให้ฟังว่า ต้นงิ้วนี่ในพุทธศาสนา ผิดศีลข้อสาม ต้นงิ้วก็เลยไม่เป็นที่ต้องการของใคร เหมือนว่าเนี่ยเรามาดูอ้อมเข้าไป อ้อมเข้าไปอ่าอ้อมเข้าไปนี่เห็นไหมลูกนี่ต้นเนี้ยที่ดอกโตๆเนี่ยดอกโตๆอยู่หลังห้องน้ำเนี่ยเห็นไหมคะมันร่วงหมดละร่วงลงมาร่วงลงมาดอกงิ้ว มันเป็น มันเป็นต้นไม้ในในนรก สมมุติว่าอาจารย์นิเกอร์นี่เพิ่งแต่งงานใหม่มีชู้ เขาก็บังคับให้ปีนต้นงิ้วทีนรู้ไหม สกลฮาร์ดเข้าใจไหมลูกก็เออปีนทีนี้นี่ เออนี่นิว แม่ไม่ต้องการเธอ แล้วก็เนี่ย เออที่เนี่ยพูดถึงนี่นิวเมื่อกี้นี่ผ่านไปนะคะ ต้นนี้เนี่ยลูกทำไมเขาไม่ให้ปลูกในบ้านลูกรู้ไหม ไม่ให้ปลูกในบ้านต้า มาสิไม่ให้ปลูกในบ้านเพราะอะไรเพราะว่าสมัยก่อนนี่ต้นงิ้วนี่เขาจะเอาไปทำโลงศพต้ายืนต่อเลยเขาจะเอาไปทำโลงศพ เข้าใจไหมลูกน่ากลัวไหม เออเขาก็เลยไม่ให้ปลูกในบ้าน ให้ ทำไมเขาต้องปลูกไกลๆบ้านนาใครมีก็ต้องโค่น แค่เห็นมันขึ้นต้นเล็กๆนี่คนอื่นไม่ไม่ให้เกิดเลยนะลูกแต่ทีนี้ของเรานี่มันอยู่ระหว่างมันอยู่ระหว่างแดน กับยางพารากับของเรา ทีนี้แม่ก็เลย อธิษฐานจิตว่าขออย่าให้มีอันตรายอะไรเกิดขึ้นเลย จะเอาไว้เล่าให้เด็กๆฟังเงยหน้าขึ้นไปดูสิต้า ฮาร์ดสกลทีน ครูนิเกอร์เนี่ย แล้วทีนี้สมัยก่อนเขาไปทำโลงศพ น่ากลัวไหมลูก แล้วทีนี้มันเกิดในนรกภูมิใครมีชู้ให้ปีนหนามนี่จะแหลมออกมาแล้วก็เป็นหนามเหล็กทิ่มลงไปเลือดไหลเลือดไหลยมทูตก็ยิ่งเอาแส้แส้ฟาดและเลือดออกให้ไตให้ไตก็คือไม่ให้คนผิดศีลข้อสาม กามี เห็นไหม ตากลัวไหม กลัวไหมต้องกลัวสิ วันจันทร์เนี่ยแม่สะเทือนใจมาก เด็กเราที่จบไปเนี่ย เขาบอกว่า แม่นึกว่าเขาถูกฆาตกรรมเด็กผู้หญิงนะ ผูกคอตาย แม่เสียใจขนาดไหนเขาจะต้องถ้าในศาสนาพุทธเขาจะต้อง เวียนว่ายตายเกิดอีกห้าร้อยชาติถึงจะได้เกิดเป็นคน เพราะว่าฆ่าตัวตาย แม่ถึงบอกว่าทำไมรักเขาขนาดต้องฆ่าตัวตายเชียวหรือ ทำไมเขาบอกว่าโลกใบนี้ความรักงดงามเสมอใยต้องฆ่าตัวตาย และถ้ามีชู้หรือมีกิ๊กหรือเรื่องของสาวพรอะไรเนี่ย มันจะต้องปีนต้นงิ้วที่มีหนามกี่รอบ ตาตาตา เออกลัวไหม เออซีต้าเลยนะชีต้าเสือเสือหมดลาย เนี่ยก็มีชีต้า <laughs> มีฮาร์ดมีสกลมีทีนเข้าใจหรือยังนี่ลูก
เข้าใจแล้วครับ
เออเป็นลูกผู้ชายเนี่ยไม่ต้องไปทำให้ผู้หญิงผูกคอตาย ตัวเราเองก็ไม่รู้ว่า จะได้เกิดไหมก็ขอว่า อย่าจองอย่าจองกรรมจองเวรอย่าจองเวรจองกรรมทุกภพทุกชาติไป นะตานะอย่าไม่เหมือนรุ่นพี่เราทำไมผู้หญิงคนนั้นจะต้องตายเพราะประชดรักด้วย ประชดรักนะ เนี่ยจะถ้าตกขุมนรกเนี่ย สกลจะกี่ภพกี่ชาติ เนี่ย โอ้ห้าร้อยน่ากลัวไหมน่ากลัวไหมอย่าทำทั้งครูทั้งนักเรียนที่เป็นผู้ชายนะลูกนะอย่าอย่าประชดรักอย่าทำให้ใครประชดรักเพราะเราไม่รักเขาก็บอกเราแยกทางกันแค่นี้ก็ได้ที่รักถ้าชาติหน้ามีจริงเราค่อยเจอกันใหม่ก็ได้ ไม่ต้องไปให้ใครผูกคอตายเพราะเราและเราไม่ต้องไปผูกคอตายเพราะเขา เข้าใจหรือยัง นี่ มาทุกวันแล้วก็แหงนมองทุกวันเข้าใจไหมทีน มาทุกวันแหงนมองทุกวัน
ครับเห็นทุกวันเลยครับ
เอ้ยน่ารักที่สุดเลย <laughs> ช่างเจรจาจริงๆนี่ไม่ได้แม่ไม่ได้สอนแต่เฉพาะเด็กนะสอนคุณครูด้วย แล้วก็ใครๆที่เปิดดูก็จะได้ความรู้ไปด้วยนะคะว่ามันเจ็บปวดทุกข์ทรมานสักเพียงใดห้าร้อยภพห้าร้อยชาติที่ขึ้นอยู่ไม่รู้ว่าจะได้เกิดหรือไม่ เข้าใจหรือยังคะเข้าใจหรือยังคะลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายจะต้องไม่ให้ใครตายกับเราด้วยการประชดรัก เข้าใจไหมคะหล่อๆทั้งนั้นขอบคุณครับแม่หรือยัง ครับครับลูก เห็นไหม